ฟังชัดๆถนอมจัดให้ ถ้าใครที่ชอบท่องเน็ตเล่น ติ๊กต็อก ก็จะเห็นว่า มีการแชร์ข้อความทั้งภาพและเสียง นะครับมีคำบรรยาย เรื่องของว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ได้ มีพระบรมราชโองการนะครับคือไปลงออกมานะครับว่าให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั้นเป็นประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์ชาติ นะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก คือปีนี้ถึง สองพันห้าร้อยแปดสิบ นะครับ ซึ่งเรื่องนี้ ก็ จุดเริ่มต้นเนี่ย ถ้าไล่ดูตามภาพที่คุณผู้ชมเห็นนะที่มีการแชร์กันนะไล่ไปเรื่อยๆเนี่ยก็จะเห็นชัดเจนนะครับว่า เขาแชร์กันในโลกออนไลน์อย่างไร บอกว่ายุทธศาสตร์ชาติ หกสิบหกถึงเจ็ดสิบ นะครับมีอำนาจเต็มเหนือรัฐบาลควบคุมให้ทำงานตามที่วางยุทธศาสตร์ไว้ใครฝ่าฝืนมีโทษหนักเป็นปฏิบัติต่อการบริหารประเทศ ประธานยุทธศาสตร์ชาติใหญ่กว่านายกรัฐมนตรี รู้กันยัง นะครับที่ส่งต่อกันเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับ ซึ่ง เนี่ยถ้าไล่ภาพไปดูเรื่อยๆเนี่ย อันนี้ก็จะเห็นว่าคือมันมีความจริงบางส่วนบิดเบือนบางส่วน บิดเบือนด้วยความไม่รู้ บิดเบือนด้วยความจงใจบิดเบือนด้วยความไม่เข้าใจ บิดเบือนด้วยความไม่เข้าใจเนี่ยอันนี้อันตรายครับคุณผู้ชมครับมันไม่ว่าจะพูดถึงใครคนใดคนหนึ่งแต่ว่าถ้าเราพูดไปด้วยความไม่รู้เนี่ยคณะกรรมการยุทธศาสตร์ชาติคืออะไรคณะกรรมการยุทธศาสตร์ชาติเขากำหนดยุทธศาสตร์กี่ด้านรู้ไหม นะครับและสองคณะกรรมการยุทธศาสตร์ชาติประกอบไปด้วยใครบ้าง กรรมการที่ประกอบไปด้วยใครบ้างเนี่ยอยู่ในโดยตำแหน่งกี่คนเป็นผู้ทรงคุณวุฒิกี่คนเข้ามาตามวาระกี่คนอยู่ในวาระคนละกี่ปี นะครับพ้นไปแล้วมาเป็นต่อได้ไหมมีอำนาจหน้าที่อะไร บางทีเราต้องศึกษาทำความเข้าใจเรื่องนี้เสียก่อนเพราะเรื่องนี้เนี่ยมันถูกเขียนไว้ในรัฐธรรมนูญและพระราชบัญญัติการจัดทำยุทธศาสตร์ชาติปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ซึ่งพอกฎหมายฉบับนี้ผ่านก็มีการตั้งคณะกรรมการก็คือมีการจัดทำยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีขึ้นมาก็คือตั้งแต่ปี หกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยแปดสิบ เนี่ยครับอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยสาระสำคัญสำคัญมีอยู่ทั้งหมด หก ด้าน เพื่อที่จะให้ประเทศไทยเนี่ยตั้งแต่ปี หกสิบเอ็ด ไปจนถึงปี แปดสิบ เนี่ยเติบโตอย่างมีเป้าหมายและมีทิศทาง เติบโตอย่างไงครับเติบโตอย่างมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนมั่งคงก็คือความสงบเรียบร้อยมั่งคั่งก็คือเรื่องของเศรษฐกิจและทั้งหมดนี้เป็นไปด้วยความยั่งยืน นี่คือยุทธศาสตร์และเป้าหมาย ในอดีตมันไม่มีครับคุณผู้ชมครับยุทธศาสตร์ชาติของประเทศไทยมันก็มามีในช่วงที่คสช.เขาเข้ามานี่แหละ แล้วก็ เขาก็เห็นว่าหลายประเทศทั่วโลกเขามียุทธศาสตร์ อย่างสิงคโปร์อย่างมาเลเซียเพื่อนบ้านเราเนี่ยอีกกี่ปีข้างหน้าเขาจะเป็นยังไงของเราอีกยี่สิบปีข้างหน้าจะเป็นยังไงไม่รู้ครับ ถ้าถามว่าเรามีแผนพัฒนาไหมก็ต้องตอบว่าเรามีแผนพัฒนาก็คือแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติแผนละสี่ปีที่เรามีอยู่บัดนี้อยู่แผนที่สิบสาม ถามว่าแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติเนี่ย ออพอเรามีแล้วเนี่ยถามว่าทำได้ไหมทำได้ทำไม่ทำได้ไหมมันก็ไม่เห็นจะมีใครว่า เป้าหมายเนี่ยผมเนี่ยโตมากับแผนแปด แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่แปดจำแม่นเลย ศูนย์กลางของการพัฒนาเมื่อก่อนเขาใช้คำว่าศูนย์กลางของการพัฒนาของแผนพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติซึ่งมีแผนแรกเนี่ยแผนเศรษฐกิจต่อมาก็มีเพิ่มสังคมเข้ามาแผนแรกมีศูนย์สี่มาจนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้แผนสิบสามผมโตในช่วงแผนแปด หัวใจสำคัญศูนย์กลางการพัฒนาของแผนพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติแผนแปดก็คือ การพัฒนาคน แผนเก้าก็ยังพัฒนาคนต่อต่อมาก็ยังพัฒนาคนบัดนี้แผนที่สิบสามยุทธศาสตร์การพัฒนายังเป็นการพัฒนาเรื่องคนอยู่เลยครับคุณผู้ชมครับ แต่คำถามว่าถ้าเราเอาคนมาเป็นศูนย์กลางในการพัฒนาเรามีเป้าหมายจะให้คนเป็นคนแบบไหนใช่ไหมครับ และมาถึงวันนี้คนที่พัฒนามากี่แผนแล้วคนปัจจุบันเป็นอย่างไร นั่นคือคำตอบครับ นั่นคือคำตอบเพราะฉะนั้นประเทศมันต้องมีแผนมันต้องมียุทธศาสตร์พอเขาทำขึ้นมาปั๊บต้องยอมรับว่าถูกวิพากษ์วิจารณ์เพราะจัดทำโดยคสช.ในรัฐบาลต่อมาก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าเป็นรัฐบาลเผด็จการมันจึงทำให้คนตำหนิวิพากษ์วิจารณ์ค่อนแคะเรื่องยุทธศาสตร์ชาติยี่สิบปี มาโดยตลอด ว่าไม่ดีอย่างนั้นไม่ดีอย่างนี้เพราะสังคมไทยเราเป็นสังคมที่กล่าวหากันนะครับคนที่กล่าวหาเสียงดังแต่คนจะชี้แจงนี่แอบแงบ ไม่กล้าชี้แจงไม่กล้าพูดเดี๋ยวกลัวทัวร์ลงเดี๋ยวหาว่าเป็นพวกเผด็จการ ก็สุดท้ายก็เราก็กล่าวหากันจนกระทั่งมาล่าสุดเนี่ย นะครับรัฐบาลตอนนี้อยู่ในในภาวะที่เขาเรียกว่ายุบสภาแล้วเป็นรัฐบาลรักษาการแล้วก็ประกอบกับมีการเผยแพร่ของสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาตินะครับเรื่องการแต่งตั้งกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิในคณะกรรมการยุทธศาสตร์ชาติ นะครับซึ่งก็ตั้งกันมาตั้งแต่ต้นปีแต่เพิ่งประกาศในราชกิจจานุเบกษาลงนามโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาประธานคณะกรรมการ ยุทธศาสตร์ชาติ นะครับแล้วก็ไปทึกทักเอาว่าพลเอกประยุทธ์จะอยู่ไปจนถึงปี สองพันห้า ร้อยแปดสิบ ในฐานะประธานยุทธศาสตร์ชาติเพราะใครมาเป็นนายกรัฐมนตรีต้องอยู่ใต้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในฐานะประธานคณะกรรมการนโยบาย ในฐานะประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์ชาติ ทีนี้คนไม่รู้ก็แชร์ต่อส่งต่อบอกต่อเลยครับแต่คนที่อ่านแล้วเข้าใจเขาบอกว่าไม่ใช่อะครับ มันไม่ใช่ นะครับวันนี้เนี่ยคุณ โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีรองเลขาธิการนายกฝ่ายการเมืองนะครับปฏิบัติหน้าที่โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีคุณอนุชาบุรพชัยศรีเนี่ยก็บอกว่ามีการตั้งข้อสังเกตและมีการกระจายข่าวที่คลาดเคลื่อนไปจากข้อเท็จจริง เกี่ยวกับการดำรงตำแหน่งประธานกรรมการยุทธศาสตร์ชาติของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาว่ามีคำชี้แจงจากสำนักงานเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติหรือสภาพัฒน์ในฐานะเลขานุการของคณะกรรมการชุดนี้ โดยบอกว่านายกรัฐมนตรีเป็นประธานกรรมการยุทธศาสตร์ชาติโดยตำแหน่งซึ่งเป็นไปตามบทบัญญัติในมาตรา สิบสอง ของพระราชบัญญัติการจัดทำยุทธศาสตร์ชาติปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เกี่ยวกับการกำหนด ให้มีคณะกรรมการยุทธศาสตร์ชาติและองค์ประกอบของคณะกรรมการยุทธศาสตร์ชาติ สำหรับราชกิจจานุเบกษาที่ได้แสดงไว้ในสื่อสังคมออนไลน์นั้นเป็นเพียงการแต่งตั้งกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิในกรรมการยุทธศาสตร์ชาติเท่านั้น นายกรัฐมนตรีต้องการให้บ้านเมืองมีความสงบเรียบร้อยปราศจากความขัดแย้งขอความร่วมมือให้ตรวจสอบข่าวสารจากหน่วยงานและแหล่งข้อมูลที่เชื่อถือได้หรือเมื่อรับข้อมูลข่าวสารแล้วอาจต้องตรวจสอบความถูกต้องก่อนวิจารณ์หรือส่งต่อเพราะการกระจายข้อมูลข่าวสารที่คลาดเคลื่อนจากข้อเท็จจริงส่งผลกระทบต่อสังคมซึ่งอาจทำให้เกิดการเข้าใจผิดได้ นี่โฆษกรัฐบาลว่า ในขณะที่คุณดนุชาพิชยนันท์เลขาธิการสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติซึ่งเป็นเลขานุการของคณะกรรมการยุทธศาสตร์ชาติชุดนี้ครับ ได้เผยแพร่ชี้แจงถึงกรณีที่โลกโซเชียลมีการเผยแพร่ข้อความว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้รับโปรดเกล้าให้ดำรงตำแหน่งประธานยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี ตั้งแต่ปี หกสิบหก ถึง เจ็ดสิบ โดยมีอำนาจเต็มเหนือรัฐบาลควบคุมการทำงานให้เป็นไปตามยุทธศาสตร์ที่วางไว้ หากฝ่าฝืนโทษถึงขั้นพ้นตำแหน่ง ท่านเลขาสภาพัฒน์บอกว่านายกเป็นประธานกรรมการยุทธศาสตร์โดยตำแหน่งอยู่แล้วซึ่งเป็นไปตามบทบัญญัติมาตรา สิบสอง พรบยุทธศาสตร์ชาติ สองพันห้าร้อยหกสิบ เกี่ยวกับการกำหนดให้มีกรรมการยุทธศาสตร์ชาติและองค์ประกอบของคณะกรรมการ คุณอนุชาบอกว่าสำหรับราชกิจจานุเบกษาที่ลงประกาศตามที่มีการเสนอบนสื่อออนไลน์นั้นเป็นเพียงการแต่งตั้งกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิในคณะกรรมการยุทธศาสตร์ชาติเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมครับไม่ได้หมายความว่าพลเอกประยุทธ์จะเป็นประธานกรรมการยุทธศาสตร์ชาติไปจนถึงปี สองพันห้าร้อยแปดสิบ ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่เลย แล้วถามว่า ประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์ชาติเนี่ยเป็นใคร กรรมการยุทธศาสตร์ชาตินี่ก็คือเขาระบุไว้ในกฎหมายพรบฉบับนี้นะครับว่าคณะกรรมการ คณะหนึ่งเรียกว่าคณะกรรมการยุทธศาสตร์ชาติเห็นหน้าท่านชวนใช่ไหมครับเห็นนะฮะ ประกอบด้วยนายกรัฐมนตรีเป็นประธานกรรมการ ไม่มีชื่อพลเอกประยุทธ์ คนที่สองประธานสภาผู้แทนราษฎรเป็นรองประธานกรรมการคนที่หนึ่งก็ไม่มีชื่อนายชวน คนที่สามประธานวุฒิสภาเป็นรองประธานกรรมการคนที่สองก็ไม่มีประธานชื่อประธานคนปัจจุบันแล้วก็มีรองนายกรัฐมนตรีมีปลัดกระทรวงกลาโหมผู้บัญชาการเหล่าทัพที่กำหนดเลขาธิการสภาความมั่นคงประธานคณะกรรมการพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติประธานสภาเกษตรแห่งชาติประธานสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยประธานสภาอุตประธานสภาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวประธานสมาคมธนาคารไทยแล้วก็มีกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิที่เขาแต่งตั้งล่าสุดและประกาศในราชกิจจาแล้วมาทึกทักว่าพลเอกประยุทธ์จะอยู่ไปจนถึงปี แปดสิบ และมีอำนาจเหนือนายกรัฐมนตรีที่จะมีคนต่อไป แล้วถ้าไม่ทำตาม มติหรือไม่ทำตามความเห็นของคณะกรรมการยุทธศาสตร์ชาติที่พลเอกประยุทธ์เป็นประธานจะมีความผิดถึงขั้นติดคุกถึงสิบปี คือถ้าไปฟังอย่างนี้ไปอ่านอย่างนี้ไปเชื่ออย่างนี้ก็ ก็จะมีคนด่าพลเอกประยุทธ์และก็ด่ารัฐบาลแต่ความจริงมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นทั้งหมด กรรมการโดยตำแหน่งแปลว่าไงครับแปลว่าเมื่อไหร่ที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาซึ่งดำรงตำแหน่งอยู่ปัจจุบันพ้นจากตำแหน่งการเป็นนายกรัฐมนตรีประธานกรรมการยุทธศาสตร์ชาติคนต่อไปก็คือ ถ้าคุณพิธาก็เป็นพิธา ถ้าเป็นคนอื่นก็เป็นคน คนอื่นที่ไม่ใช่พิธาแต่ไม่ใช่พลเอก ประยุทธ์จันทร์โอชาและประธานรองประธานคนที่หนึ่งก็ไม่ใช่ท่านชวนแต่จะเป็นประธานสภาผู้แทนราษฎรคนต่อไปที่จะมาเป็นประธานรัฐสภา นะครับแต่ว่าการที่ไป นำเสนอ ออกข่าวบิดเบือนพูดคุยกันส่งแชร์กันส่งต่อกันโดยไม่อ่านกฎหมายไม่อ่านรัฐธรรมนูญที่กำหนดให้มีคณะกรรมการยุทธศาสตร์ชาติ ว่าทำไมประเทศต้องมียุทธศาสตร์ชาติเพราะอะไรเพื่ออะไร และไม่ไปอ่านพระราชบัญญัติการจัดทำยุทธศาสตร์ชาติที่ออกตามรัฐธรรมนูญก็ไม่อ่าน ถ้าอ่านจะรู้ที่ไปที่มาหลักการเหตุผลกฎหมายทุกฉบับจะต้องขึ้นหลักการเหตุผลก่อนว่าทำไมเราจะต้องมีกฎหมายฉบับนี้ทำไมจะต้องมีคณะกรรมการยุทธศาสตร์ชาติมันจะต้องอธิบายหลักการเหตุผลแล้วเข้าสู่เนื้อเรื่องว่ากรรมการคือใครประกอบไปด้วยใครมีอำนาจหน้าที่อย่างไร นะครับแล้วก็มี สิทธิ์อะไรยังไงบ้างเขากำหนดไว้ทั้งหมด นะครับแล้วก็ข้อสำคัญที่สุดของการมียุทธศาสตร์ชาติในคราวนี้ที่ไม่เหมือนกับแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติอย่างที่ผมจั่วหัวให้คุณผู้ชมได้ฟังตั้งแต่ช่วงต้นว่า เรามีแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ไม่ทำก็ไม่ผิดทำก็ไม่รู้ถูกหรือผิด แต่ว่าไม่มีโทษทัณฑ์อะไรกันทั้งสิ้นรัฐบาลเข้ามาปั๊บผมยังจำได้รัฐบาลบางยุคบางสมัยพอเข้ามาปั๊บเนี่ย เขียนนโยบายรัฐบาล นะครับก็จะยึดเอาแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติจนกระทั่งถูกสื่อตั้งคำถามว่าแล้วนโยบายของรัฐบาลคืออะไรไปเอาแผนพัฒนามาหรือนโยบายของรัฐบาล ในเวลาต่อมาเนี่ยรัฐบาลที่เข้ามาใหม่ก็เริ่มจะเอานโยบายของพรรคการเมืองมานำในการพัฒนาประเทศจนกระทั่งลืมแผนพัฒแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ นะครับแล้วก็ พอรัฐบาลเข้ามาแล้วแต่ละรัฐบาลก็ ฉันเข้ามาฉันเอานโยบายของฉันไอ้นโยบายของรัฐบาลชุดเดิมทิ้งไม่เอาไม่ไปต่อ นะครับมันก็เป็นอย่างนี้มาหลายยุคหลายสมัยจนกระทั่งมาถึงว่าแล้วประเทศมันจะ พัฒนาไปในทิศทางไหนล่ะ ประเทศเราจะไปอย่างไรล่ะเพราะรัฐบาลอยู่สองปีสามปีก็ต้องยุบสภาหรือไม่ก็ลาออก ทิศทางของประเทศไม่ชัดเจนเพราะฉะนั้นถ้าต้องการทำให้เกิดความชัดเจนในความคิดของการจัดทำยุทธศาสตร์ชาติก็คือนี้แหละครับว่าประเทศเราจะพัฒนาให้เติบโตไปอย่างไรเกิดความมั่นคงเกิดความมั่งคั่งทางเศรษฐกิจและมันจะเกิดความยั่งยืนได้อย่างไรแน่นอนปลายทางหมุดหมายเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเขาใช้คำว่า ศูนย์กลางการพัฒนาแต่ปัจจุบันนี้เขาใช้คำเท่นะใช้คำว่าหมุดหมายของการพัฒนา นะครับหมุดหมายของการพัฒนา ตามยุทธศาสตร์ชาตินะครับซึ่งมีอยู่ทั้งหมดหกด้านนะครับก็คือถ้าสรุปโดยภาพรวมก็ ภาพรวมก็คือประเทศไทยมีความมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนเป็นประเทศพัฒนาแล้วด้วยการพัฒนาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ถามว่านี่คือปลายทางของของยุทธศาสตร์ชาติปี สองพันห้าร้อยแปดสิบ ถามว่าดีไหมเป้าหมายมันจะเป็นอย่างนี้ไหมมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนแล้วก็พอเพียงเนี่ยคนพอใจไหมผมก็เชื่อว่าคนก็พอใจถ้าไม่ค่อนแคะก็ต้องบอกว่าพอใจ มันดีไหมนี่คือเป้าหมายก็คือว่าอย่างนี้ชัดเจน กับที่ผ่านมามันไม่มีอะครับมันไม่มีว่ายี่สิบปีข้างหน้าเราจะเป็นอะไรอะครับเราจะเป็นแมวเราจะเป็นเสือเราจะเป็นสิงโตเราไม่ได้บอกว่าเราจะเป็นอะไรก็ว่ากันไปตามยุคตามสมัยรัฐบาลนี้มาเอานโยบายนี้มาทำพอรัฐบาลต่อไปมาก็ทิ้งนโยบายของรัฐบาลก่อนแล้วก็มาทำตามนโยบายใหม่และพาประชาชนไปหมุดหมายอยู่ตรงไหนไม่ทราบจะไปเอาหมุดหมายของแผนพัฒมา ก็รัฐบาลที่เขาเข้ามาใหม่เดี๋ยวนี้เขาก็มีอำนาจเหนือเขาก็ไม่ใช้แผนพัฒแผนพัฒก็เป็นองค์ประกอบเท่านั้นเอง นะครับเพราะงั้นยุทธศาสตร์ชาติจึงถูกกำหนดให้มีขึ้นอย่างน้อยก็หกด้านต้องไปทำตามนี้ถ้าไม่ทำตามนี้ แปลว่าไงแปลว่าหัวหน้าหน่วยราชการนั้นมีความผิดถูกร้องปปชอาจจะถูกพักงานอาจจะต้องถูกออกจากตำแหน่งถ้าเป็นคนในระดับคณะรัฐมนตรีนายกก็เป็นคณะรัฐมนตรีคนหนึ่งถ้าไม่ทำตามนี้ก็ถูกร้องปปชปปชส่งศาลศาลตัดสินตัดสิทธิทางการเมืองและอาจจะถูกลงโทษจำคุก หนึ่งถึงสิบ ปี ฐานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่อย่างนี้เป็นต้นนี่คือสิ่งที่เขากำหนดว่าต่อไปนี้ทั้งส่วนราชการ ทั้งฝ่ายการเมืองคณะรัฐมนตรีซึ่งรวมถึงนายกรัฐมนตรีด้วยจะต้องทำตามยุทธศาสตร์ชาติ แต่คำถามที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์และถูกตำหนิก็คือว่ายุทธศาสตร์ชาติเขียนโดยใคร นะครับแล้วเขียนว่ายี่สิบปีแล้วทำยี่สิบปีบัดนี้บ้านเมืองมันเปลี่ยนแปลงไปแล้วเนี่ยนะครับมันล้าสมัยมันไม่ทันการเขียนอย่างนี้ได้อย่างไร นะครับคนก็รู้สึกอย่างนี้ฟังดูก็มีเหตุผลว่าเออ เขียนเป้าหมายประเทศยี่สิบปีข้างหน้าแล้วประเทศมันเปลี่ยนแปลงทุกวันโลกมันเปลี่ยนแปลงทุกวันน่ะและไปเขียนว่าจะต้องเป็นอย่างนี้ในยี่สิบปี เหมือนกับสลักทุกอย่างไว้ลงบนหินแล้วแก้ไขอะไรไม่ได้เลยมันก็ไม่ใช่อีก ในพระราชบัญญัติการจัดทำยุทธศาสตร์ชาติเขากำหนดไว้ชัดเจนในมาตราสิบเอ็ดว่ายุทธศาสตร์ชาติแก้ไขได้ คณะกรรมการเห็นชอบนะครับหรือว่าคณะรัฐมนตรีจะแก้ไขเสนอคณะกรรมการเห็นชอบก็นำเข้าสู่ที่ประชุมรัฐสภาก็คือสสสวนำไปสู่การแก้ไขยุทธศาสตร์ได้ กรอบนี้ก็บอกว่าทุกห้าปีให้ทบทวนยุทธศาสตร์ชาติแต่ถ้ามันเกิดการเปลี่ยนแปลงให้ทันกับสถานการณ์โลกที่มันเปลี่ยนแปลงไปก็คณะกรรมการเห็นชอบนำเข้าสู่การแก้ไขในรัฐสภาได้ ถามว่าใครที่จะนำเข้าสู่การแก้ไขในรัฐสภาก็คนเป็นนายกรัฐมนตรีรองนายกรัฐมนตรี ผู้นำเหล่าทัพเขาอยู่ภายใต้นายกรัฐมนตรีทั้งหมดถ้าจะแก้แก้ได้ไหมก็ต้องบอกว่าแก้ได้ นะครับพลเอกประยุทธ์พ้นไปพลเอกประยุทธ์ก็ไม่ได้นั่งเป็นประธานแล้วก็จะเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปนายกรัฐมนตรีคนต่อไปก็มีรองนายกที่ท่านตั้งขึ้นมาคนหนึ่งมีประธานรัฐสภาหรือประธานสภาผู้แทนราษฎรก็มาจากเสียงข้างมากก็มาจากพรรคเดียวของนายกนายกรองนายกประธานสภาผู้นำเหล่าทัพทั้งหมดอยู่ภายใต้องคาพยพของ นายกรัฐมนตรีของรัฐบาลทั้งหมดถ้าจะปรับปรุงแก้ไขยุทธศาสตร์ชาติกฎหมายเขียนว่าปรับได้แก้ได้ทั้งทบทวนในกรอบห้าปีและในระยะเวลาที่คิดว่ามันจะต้องทบทวนมันก็ทบทวนได้มันก็แก้ไขได้ ไม่มีตรงไหนเลยที่แก้ไขไม่ได้ แล้วคงไม่มีใครที่จะบอกว่าเขียนแล้วห้ามแก้ไม่ใช่ศิลาจารึกเนาะยุทธศาสตร์ชาติเนี่ยไม่ใช่ศิลาจารึกมันต้องแก้ไขได้และแก้ได้แน่ๆแล้ว ถามว่าถ้าแก้ได้แล้วทำไมวิพากษ์วิจารณ์ทำไมเขาว่า เขาอาจจะว่าคนเขียนนะครับ อาจจะว่าคนเขียนไม่พอใจคนเขียนและสังคมเราเป็นสังคมที่กล่าวหากันไว้เสียก่อนโดยยังไม่อ่านไม่ศึกษาสักตัวหนึ่งเลยว่ายุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีเนี่ยเขาว่าอย่างไรอะครับ ถ้าถามวันนี้ถามว่าท่านทราบไหมครับว่ายุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีเนี่ยประกอบไปเรื่องอะไรบ้าง นะครับแล้วเขาจะทำอะไรเขาจะทำอย่างไร ผมก็เชื่อว่าคนที่ไม่ชอบก็ไม่อ่านคนที่เฉยๆก็ไม่รู้ นะครับเนี่ยผมเอามาสรุปให้คุณผู้ชมเห็นง่ายๆสั้นๆนะครับที่กำหนดเอาไว้ยุทธศาสตร์ชาติหนึ่งด้านความมั่นคง นะครับประเทศมั่นคงประชาชนมีความสุขสองสร้างความสามารถในการแข่งขันต่อยอดอดีตปรับ ปรับปัจจุบันสร้างคุณค่าไทยในอนาคต สามพัฒนาเศรษฐเสริมสร้างศักยภาพทรัพยากรมนุษย์ให้คนไทยเป็นคนดีคนเก่งและมีคุณภาพ นะครับสี่สร้างโอกาสและความเสมอภาคทางสังคมดึงภาคส่วนต่างๆมาขับเคลื่อนกระจายอำนาจสู่ท้องถิ่นเสริมสร้างความเข้มแข็งของชุมชน นะครับห้าสร้างการเติบโตคุณภาพชีวิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนในทุกมิติและยุทธศาสตร์ด้านที่หกปรับสมดุลและพัฒนาระบบการบริหารจัดการภาครัฐภาครัฐและประชาชนเพื่อประชาชนและประโยชน์ของส่วนรวม นะครับนี่คือสิ่งที่เป็นหมุดหมายหรือเป้าหมายของการพัฒนาให้เป็นไปตามยุทธศาสตร์ชาติ ใครเป็นนายกรัฐมนตรีก็มาเป็นประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์ชาติเพราะตำแหน่งประธานเป็นโดยตำแหน่งคนเก่าพ้นตำแหน่งไปคนใหม่เข้ามาเป็นนายกคนนายกคนใหม่ก็มาเป็นประธานใหม่ รองประธานก็เปลี่ยนใหม่ผบ.เหล่าทัพถ้ายังอยู่ก็อยู่นะครับถ้าเปลี่ยนก็เปลี่ยนไปตามผู้ทรงคุณวุฒิท่านลาออกท่านตายไปนะครับหรือว่าครบวาระห้าปีแล้วครบนะครับแล้วจะได้รับการแต่งตั้งใหม่หรือใครจะไปตั้งก็ได้หมดนะครับคุณผู้ชมครับ เพราะฉะนั้นถ้าจะสรุปตรงนี้ก็คือว่ายุทธศาสตร์ชาติ ถ้าถามผมนะผมก็ต้องบอกว่ามีดีกว่าไม่มี มีดีกว่าไม่มีเพื่อจะได้รู้ว่ามีแล้วยุทธศาสตร์ชาติเป้าหมายประเทศ ยี่สิบ ปีจะไปทางไหนอย่างไรแต่ถ้ามีแล้วแก้ไม่ได้ผมก็เชื่อว่าคงไม่มีใครเห็นด้วยถ้ามีแล้วแก้ได้ทบทวนได้ห้าปีทีหนึ่งหรือทันทีที่มีปัญหาโลกมันเปลี่ยนก็สามารถจะปรับเปลี่ยนแปลงแก้ไขได้ ผมว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ต้องยอมรับว่าดีกว่าไม่มีอย่างแน่นอนแล้วใครมาเป็นนายกคนนั้นก็เป็นประธานไม่ใช่ว่าพลเอกประยุทธ์จะอยู่ไปจนกระทั่งปี สองพันห้าร้อยแปดสิบ เหนืออำนาจมีอำนาจเหนือนายกรัฐมนตรีที่จะมีต่อไปหลังจากนี้ซึ่งเป็นการนำเสนอข้อมูลที่บิดเบือนไม่สอดคล้องกับข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายครับคุณผู้ชมครับ และทั้งหมดนี้คือฟังชัดๆคืนนี้ถนอมจัดให้สวัสดีครับ ฟังชัดๆถนอมจัดให้